ท่าเยอะท่าเยอะ
ไอ้ให้น้ำตีใช่ไหมแม่ ใช่ไหมน้ำตีใช่ไหม
ปลอดภัยนะคะ
น้ำตีคนละ
ค่ะ
สอง
ขอบคุณค่ะแม่
อาจารย์จ๋า
แม่ไม่ได้ไป ไปส่งแม่ที่พัน แม่อยู่กรุงเทพ วันที่สิบสามแม่ไปกับหนูปะล่ะ
ขอบคุณครับฝากถือก่อนนะ
ไปตากไปเจอแม่นิพันธ์ที่มี เนอะไปเจอที่ตาก
อาจารย์
ถือไปถือไป ครับนักดนตรีครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจของแม่นะครับน้ำใจของน้องนะครับที่ให้กำลังใจนักดนตรีครับผม
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแม่ค่ะ
ให้เกินให้เกินอาจารย์ให้เกินนะ
ตอนนี้มาลัยหนูมีอยู่แปด
ไม่มีท้องติงนะไม่มีท้องติงหยิบอย่างเดียว
ไม่ใช่มีอยู่เจ็ดพันมีอยู่เจ็ดพันบาทพอดีเลยนะแม่นะมาลัยพรุ่งนี้นะคะ
เบอร์สี่ เบอร์สี่เตรียมตัวแล้ว
มีอยู่เจ็ดพันนะคะ ใครจะมอบเพิ่มเติมนะคะแม่
ข้างล่างด้วยไหม
อ๋อ
แม่แจ้งมาได้นะ
ไอ้สามคนที่ยืนตามเลย อ่ะรับเป็น โป๊ะ
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง พี่ซอยแม่ใครบ้างเอาให้พี่ใหญ่ก่อน
ไม่เป็นไรครับให้ให้ให้
ใครอะไรหมดแล้ว
ก็ไปใส่กระสอบ
นี่
อ๋อ
ไว้นั่นแหละ
เฮ้ยให้ให้อย่างนี้เมียก็เห็นแล้วดิ บังไว้บังไว้ไม่เห็นไม่เห็นโอ้โหเขาจะไม่ลงให้เด็กเขามั่ง ขาดตะกร้องเหรอฮะ ตะกร้องออกตรงอยู่ไหมฮะ พี่ใหญ่ด้วย หมดหมดนี่เลยเหรอฮะใช่ไหมแบ่งกันอีก หนูเป็นหัวหน้าวงวะเนี่ย
เกือบใช่
อ่าพี่ใหญ่จ๋า
เกือบแล้ว
แม่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับใครอีกใครอีกใครอีก
ขอบคุณ
เดี๋ยวให้ให้ให้พี่แขกไปจำหน่ายจ่ายแจก
ครับผมขอบคุณมากครับ
ให้ยืมให้วงหน่อยดิ
ตากค่ะตากค่ะตากค่ะตากตาก
ของวงของวงคงไม่
เดี๋ยว
ตากให้
พอ
พี่เก็บเองก็ได้
แห้งอะแม่ตากให้แห้ง
เก็บเองก็ได้เพราะลูกน้องก็มองกันตาเขียวเลย
เมื่อกี้นี้ กระเป๋า กระเป๋าที่รับเมื่อกี้นี้
จ้าจ้า
บางท่านอยากจะทราบว่ายอดในกระเป๋าเท่าไหร่
สองหมื่นเท่าไหร่
ไม่รู้เขาเขียนเขาเขียนมาออกไปแล้ว เผื่อหลายๆคนจะไปแทงหวยอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้
ห้าพันเก้าร้อย สองหมื่นห้าพันเก้า
สองหมื่น
ห้าพัน
เก้าร้อย
บาท ไทย
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทครับปรบมือนะครับผม
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะคะ
อันนี้
เออ
ค่ากระเป๋าอีกสี่พันห้า
ใช่ครับคุ้มครับคุ้ม ครับผมเดี๋ยวเพลงต่อไปให้พี่ใหญ่ช่วยด้วยแล้วกัน
ครับผม อะไรนะ
เพลงต่อไปให้พี่ใหญ่ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ให้ผมร้อง
ใจจะขาดแล้วเอ๋ย
ช่วยช่วยหนูด้วย
ช่วยช่วยช่วยน้องหรือช่วยบอกเลยนะ
<laughs> ให้พี่ใหญ่ช่วยร้องหน่อยนะคะ เอาเพลงอะไรมาร้องนะคะ
ช่วยให้เยอะที่สุดที่จะช่วยได้
เท่าที่ช่วยได้เพลงของใครบอกก่อน
เพลงของพ่อสอนเพชรเลย
ดูดิเอาเพลงอะไรมาร้อง
สองเพลงนี้
ไม่ใช่
อันที่จริงแล้วนะ เสียงตอนเพชรเป็นต้องเสียงสูง
เล่นด้วยไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่ก็พอจะช่วยน้องได้นิดหน่อย
ทำไมเลือกเป็น
โอ้ ย
ทำไมเลือกเป็นพี่เต้า
เล่นด้วยยากเลย
ลองไปแล้วมาเป็นพี่เต้า
ฟังยังไงให้ตอบไปเป็นพี่เป้า
จมูก
มันจะเป็นไปได้อย่างไร ดูที่กับปูมาผมก็ต้องเล่นทั้งที่ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
โอ้ยต้องเป็นพูดถ่อมตัว พอเมียมาแล้วถ่อมตัว
เพลงนี้เป็นเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณ
ครับผมกับเพลงรักมาห้าปีครับ
ว้าว
ฟังครับ
ชอบมากชอบมาก
โอ้ เปิดเลย
เข้าทางไหนก็ไม่ได้
หรือว่าจะมีคอยจะที่รู้ หรือรักแค่ฉันนั้นมันดัง สงสารเธอน้องจะให้ฉันรอไปถึงไหน ถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้ว รอ ตลอดใจ ถึงรอไปจะแก่ตายจะเลิกมอง หรือว่าแค่นี้คอยแต่เพียงรูปหล่อ หรือรักแค่ฉันนั้นมันดังมอง สงสารเธอน้องจะให้ฉันรอไปถึงไหน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะ
วันนี้เกินเวลาเยอะมาก
ตั้งใจร้องเต็มที่เลยนะครับเพราะลูกชายเขาแอบตั้งกล้องถ่ายผมอยู่นะฮะ
อ๋อครับ
ครับผม
ลูกชายเขาตั้งกล้องตรงนู้นแต่ลูกสาวเขานอนถ่ายอยู่ตรงนี้
ครับผม เขานั่งอยู่ตรงนี้โชว์ตัวหน่อยสิทำไมไม่โชว์ตัวเลยวันนี้
ไม่ถ้าเกิดลุกมาเดี๋ยวไรอันให้เขาเต้นอยู่สิ
ฮะใครยังเป็นคนอย่างนั้นไม่ให้เต้นหรอกอายนะเนี่ย